จริง
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมนะคะ ยามว่างกันนะคะ นั่นก็คือเราจะทำการประดิษฐ์ของเล่นนะคะ จากของเหลือใช้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นลักษณะของตุ๊กตาอ้าปาก
มันอ้าปากได้ด้วย
อ้าปากได้ด้วยแบบนี้นะคะ
ดูแม่
อันนี้ ตอนนี้คือผลงานของภูมินะคะ ก็คือภูมิทำมาจากโรงเรียน
เนี่ย
เดี๋ยวให้ภูมิทำให้ดูนะครับเอาลงอีกนิดนึง โอเค ครับ งับ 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 โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ก็จะมี นี่เลยค่ะ กล่องนมนะคะ กล่องนม เราก็ทานเสร็จแล้วก็ ตัดครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปล้างข้างในให้สะอาดนะคะ ต่อไปก็คือรูปนะคะ รูปสัตว์ที่เราจะนำมาใช้
มา นั้นใจของน้องบีม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือรูปหมาของน้องพีนะคะ
เดี๋ยวขอ
อ้าว แล้วคุณแม่ก็
อันนี้ก็ปลาประตูของน้องพีนะ
ค่ะ อันนี้ก็พระประตูของน้องพีนะคะ น้องพีบอกแล้วอันนี้ก็คือรูปที่คุณแม่เตรียมมานะคะ โดยที่คุณแม่ปริ้นแบบสีมาแล้วนะคะ ก็จะมี หลากหลายนะคะ ให้เด็กๆได้เลือกนะคะ
หนูชอบตัวนี้มาก
ต่อไปเด็กๆระบายสี
ไม่ดาว
น้องพีระบายสีพระประตูส่วน
เอาวันนี้ดีกว่า
คุณภูมิ
เอา
ภูมิจะเอารูปนี้ใช่ไหมครับ โอเค แล้วเราก็เตรียมสีนะคะ เตรียมสี จะเป็นสีไม้ สีเมจิก หรือว่าสี
หมด
เทียนก็ได้ แล้วเราก็มีกาวนะคะ
กาวติดไม่เลย
ต่อไป
ตัดหัว ตัดตรงหัว
เราก็จะนำรูปสัตว์เนี่ยนะคะ มาตัดตรงหัว
หัวนี้
เราต้องตัดตรงตัวมันก่อนนะคะ ให้มันเป็นรูปร่าง ตอนนี้ภูมิพีก็มานั่งทำกิจกรรมอยู่กับแม่นะคะ
ไม่ กาว
เดี๋ยวเรา ตัด ด้านนอกก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดส่วนหัว แล้วค่อยเอามาแปะนะคะ
นี้เลย
โอ้โห ตอนนี้ภูมิกับพีก็กำลังเล่นตัวฮิปโปที่เสร็จแล้วอยู่นะคะ
ว่าน้องมีร้านลังระบายสีนะครับ
โอเค น้องพีกำลังระบายสีนะคะ เดี๋ยวแม่จะตัดด้านข้างก่อนเนาะ จะได้ง่ายต่อการตัดชิ้นต่อไป รูปสัตว์นะคะ เราก็เลือกเอาว่าเราชอบรูปอะไรนะคะ เราก็เอามา อาจจะ
ไม่เราป้าประตู รถตักอะ
เพราะประตูรถตักอยู่อีกแผ่นหนึ่งนะ
นี่ไง นี่ไง รถประตูรถตัก
ยังไม่ได้ตัด
เนี่ยมันไม่เห็นมี
อ๋อ เดี๋ยวคุณแม่ยังไม่ได้เอาออกมาจากเครื่องปริ้นเดี๋ยวไปเอามาให้นะ พอตัดได้แบบนี้เสร็จ ต่อไปคือ
ตัดหัว
เราจะต้องตัดส่วนหัวกับส่วนตัวออกนะคะ อ้าว เราก็เริ่มเลย
เราตัดตัวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอามาประกอบเข้าที่กล่องนม
หนู
เราได้สองส่วนแบบนี้ ต่อไปทำยังไงครับพี่ภูมิ
ติดกาว
ต่อไปก็เอาแปะกาวใช่ไหมครับ เอากาวมาแปะตรงนี้
เขาก็กำ
แล้วก็ จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
มันก็จะ
แล้วมันก็จะได้เนาะ
แต่เวลาอ้า มันจะแบบนี้
อ้าว เหมือนหัวขาดใช่ไหม
แต่ไม่เป็นไร
กาว เหมือนของพี่ภูมิเลย <coughs> นี่แม่ทากาวเลยนะครับ ก็ทากาวลงไปเลย
เอาเทปก็ได้
เอากาวสองหน้าก็ได้ใช่ไหมครับ
เอาเด็กก็ได้ แม่เราเอาเด็กเอาได้ไหม
เทกาวไม่ได้ครับ เดี๋ยว
ฮะ
นี่กาวเราใช้แค่นิดเดียว ต่อไปก็เป็น
เป็น
ตัว
ตัว
เราก็จะเอาตัวมาติดตรงนี้น้องๆเด็กๆครับ
แม่ หนูอยากติดกาวด้วย
ทากาวให้ภูมิทากาวนี่ตรงนี้นะครับ
โอเค
ไม่ต้องเอาเยอะปาดกาวออกเลย เดี๋ยวมันจะแฉะ สีมันจะซึม โอเค ทา อ๋อ ของภูมิหลุดใช่ไหม โอเค ต่อไปของแม่ทาตัว เดี๋ยวแม่ทาส่วนของตัวก่อน หลังจากนั้นแม่ก็เอามาต่อกัน
แม่ก็เอาใจมือนะ
นี่ไง ของแม่เสร็จแล้วนะคะ
แต่น้องบีก็ยังไม่เห็นเจ็บ
เดี๋ยวเราก็แค่รอให้กาวมันแห้งนะคะ เราก็ไปนำไปเล่นได้นะคะ อาจจะเป็นการเล่านิทานของเด็กๆก็ได้นะคะ เอาไม่ใช่ อ๋อ ตอนนี้เรามีสัตว์อยู่สองตัว นั่นก็คือเจ้าฮิปโปและเจ้าหมู ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฮิปโปจะกินหมูแล้
ไม่กิน
ว อ๋อ ฮิปโปไม่กินใช่ไหม โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ก็จะปล่อยให้ภูมิกับพีเนี่ยระบายตัวการ์ตูน
มาใส่น้องบีหน่อยน้องบีจะสบายดีอยู่ น้องบีจะสวัสดีกันนะ
โอเคอ่ะตอนนี้น้องพีระบายสีอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับน้องพี
สวัสดีครับ
โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ก็จะลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ภูมิพีเขาระบายสีตัวตุ๊กตาที่เป็นแบบที่ไม่ได้ปริ้นสีมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาปะ เตาที่มา